สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaTools นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่วงก์อีกแล้วนะฮะ เป็นปีที่สามแล้วนะที่เรามาที่นี่ วันนี้เราจะมากางเต็นท์กันที่ลานกางเต็นท์ขุนน้ำเย็นนะครับ ตรงบริเวณที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตอนนี้บ่ายสองครึ่งนะฮะอุณหภูมิประมาณสามสิบแปดองศานะฮะ อุณหภูมิค่อนข้างร้อนนะครับเดี๋ยวต้องไปดูข้างบนนะครับ ว่าที่ขุนน้ำเย็นนี่อุณหภูมิจะสักเท่าไหร่นะครับสแตมป์เรียบร้อยแล้วนะฮะพาสปอร์ตอุทยานวันนี้วันที่ยี่สิบเก้ามีนาหกแปดครับ เมื่อสองครั้งที่แล้วสองปีก่อนกับปีที่แล้วเรามากางเต็นท์กันที่ช่องเย็นนะครับแต่วันนี้เราจะมากางเต็นท์กันที่ขุนน้ำเย็นบ้างเพราะว่ายังไม่เคยมาเลยนะฮะ ลานกางเต็นท์ขุนน้ำเย็น ฮะ เขาจอดที่นี่กันไหมเนี่ย
เหรอ
มันไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวเขาลงไปข้างล่างกัน
ไปก่อนไหม
ลานชมวิวลานกางเต็นท์
อ๋อ
ทางออก อ่ะขับไปดูกันนะ
อืม เฮ้ยไม่มีคนจริงนะเนี่ย
อืม เดี๋ยวหมุนแล้วก็ ลงไปดูสถานที่กันดีกว่าว้ายกลายเป็นที่ของเราแล้ว
จอดได้ป่ะข้างล่างเนี่ยอ๋อจอดได้
ดีจุง น่าจะได้นะ
อืม
มาถึงแล้วนะฮะลานกลางเต็นท์ขุนน้ำเย็น ลานตรงนี้กว้างนะครับกว้างกว่าช่องเย็นนะ แล้วก็มีหลายระดับหลายชั้นตรงนี้เรามาข้างในสุดเลยนู่นอันนั้นคือด้านล่างสุดๆเลยนะครับ พื้นที่กว้างขวางเลย แต่ถ้าเกิดกลางตรงนี้เนี่ย มันก็จะไกลห้องน้ำหน่อยนะครับเพราะว่ามีห้องน้ำอยู่สองจุดเท่าที่ดูคร่าวๆนะครับมีตรงนู้นกับตรงนู้นสองจุดเดี๋ยวเดินดูกันเลยดีกว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้จองมาก็ให้มาที่ ขุนน้ำเย็นนะครับ แล้วก็บอกว่าคนไม่เยอะมาก แต่ที่เรามานี่ไม่มีเลยนะ ไม่รู้ไปไหนกันหมด เดี๋ยวเราก็เลือกได้ตามอำเภอใจเลย ตรงนี้ข้างล่างนี่กลางไม่ใช่กลางข้างล่างนี่ก็จอดรถได้สบายเลยนะ โอ้แล้วก็ตรงนี้ก็ได้เลยเนาะห้องน้ำก็ไปตรงนู้นเนาะ อ่าเดี๋ยวเดินดูทั่วๆก่อนดีกว่า ตอนนี้มาจอดรถเนี่ยอุณหภูมิยี่สิบแปดนะครับ โอ้ ตรงนี้เหมือนกั้นไม้ไผ่เอาไว้ทำเป็นทางเดินนะ แล้วให้กางเต็นท์ซ้ายขวา เดี๋ยวเราไปเดินดูห้องน้ำด้วยนะครับแล้วก็ ไปเดินดูอีกลานอีกสองชั้นนี้ แล้วก็เดี๋ยวเลือกกันเลยว่าจะเอาตรงไหนดี วันนี้ก็ กางไม่ยากครับน่าจะมีแค่เต็นท์อย่างเดียวด้วยเหมือนเดิมเหมือนเมื่อคืนนี้ ฝั่งนี้ห้องน้ำหญิงนะครับ แล้วห้องน้ำชายอยู่ฟากโน้น อ่ามีทั้งหมดเจ็ดห้องนะครับ อาบน้ำหนึ่งหัวก๊อกหาย นั่งยองหนึ่ง นั่งยองสอง นั่งยองสาม นั่งยองสี่ นั่งยองห้า แล้วก็อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะฮะห้องใหญ่ หนึ่งห้อง ความสะอาดก็พอประมาณนะครับ ตรงนี้อาจจะสู้ช่องเย็นไม่ได้เนาะส่วนด้านหลังก็เป็นโถฉี่นะ เป็นแบบราง ประมาณนี้ห้องน้ำไม่แน่ใจว่าที่ช่องเย็นอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าปีที่แล้วที่เรามาเนี่ยเขากำลังสร้างห้องน้ำใหม่อยู่ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะดีกว่าที่ขุนน้ำเย็นตรงนี้นะครับโอเคจากห้องน้ำที่เราดูกันเมื่อกี้นะฮะ ขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็น สุขารวม
แสดงว่าได้ผู้ชายหญิง
เออ โอเคหน้าห้องน้ำก็มีอ่างล้างจานนะ ก็น่าจะไม่ได้ใช้งานมาระยะเวลาหนึ่ง
อืม
มีแมงมุมมีใบไม้เต็มเลย อ่ะขึ้นไปดูห้องน้ำกันดีกว่า โอ้โหดูอ่างล้างหน้าก็ อืม ห้องส้วมก็มี เยอะอยู่เหมือนกัน ก็น่าจะเป็นรวมชายหญิง อ่างล้างหน้าก็ เก่าประมาณหนึ่งนะฮะ แต่น้ำก็แรงอยู่ น้ำเป็นสี น้ำตาลนิดหน่อย ก็มีห้องส้วมรวมห้องอาบน้ำรวมทั้งสิ้นก็สิบห้องนะฮะอาคารนี้ โอเคส่วนด้านบนอันนี้น่าจะเป็นศาลาอเนกประสงค์ ถ้าเราจอดรถด้านบน จุดใกล้ที่สุดที่จะกางเต็นท์ได้ก็คงตรงนี้ซึ่งก็ลงมาพอสมควรอยู่เหมือนกัน ต้องขนของลงบันไดมาหลายขั้นอยู่นะฮะ เลยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะ กางเต็นท์บริเวณนู้นนะครับเพราะว่าสามารถกางเต็นท์ใกล้รถแล้วก็ขนของสะดวกนะตรงนั้น เดี๋ยวเราขยับรถมาจอดตรงนี้ แล้วก็ ขนของขึ้นบันไดแค่นี้เองมาอยู่ตรงนี้ตอนนี้บ่ายแล้ว ต้นไม้ก็ร่มด้วยแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นทิศตะวันตกนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพระอาทิตย์ก็ลับตรงยอดไม้นี้ไปแล้วนะฮะส่วนพรุ่งนี้เช้าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะครับก็น่าจะสักสายๆหน่อยแปดโมงแปดโมงกว่านี่ ถึงจะเริ่มขึ้นมา ก็น่าจะเริ่มเก็บของพอดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องรีบออกแต่เช้าด้วย โอเค ขยับรถแล้วก็เริ่มกางเต็นท์กันเลยครับ น้ำเยิ้มเลย น้ำจากเมื่อคืนฮึบ ได้ไหมอย่างเงี้ย หรือต้องขยับไปทางนู้นอีก อ่ากวาดหน้าบ้านซะหน่อย สิบห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกตอนนี้กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าแต่ว่าข้างในยังไม่มีที่นอนนะ วันนี้ก็ แบบนี้อีกเหมือนเดิม ทาร์ปเราคงไม่ได้กางนะครับตอนนี้ มันเย็นแล้ว วันนี้เราก็ไม่ได้ทำกับข้าวจริงๆจังๆด้วยนะฮะมี ข้าวกล่องเซเว่นมาสองกล่องนะครับแล้วคุณแม่บ้านแวะซื้อยำหมูยอนะ
ตำหมูยอ
นั่นน่ะไม่ใช่พูดผิดอีกแล้วเห็นไหมเป็นส้มตำหมูยอนะครับซื้อจากร้านระหว่างทางนะ ร้านส้มตำขี้เมาระหว่างทางก่อนขึ้น อุทยานแห่งชาติแม่วงนี่แหละครับ ก็มีส้มตำมีข้าวสองกล่องเดี๋ยวข้าวสองกล่องนี้ก็ใช้หม้อสนามอุ่นเอา สบาย เรามีเลมอนโซดาด้วยนะครับตอนนี้ไม่ค่อยสบายก็กินแบบไม่แช่เย็นสุดยอดเลยน้ำแข็งก็ไม่ต้องซื้อ เนี่ยวันนี้ก็ประมาณนี้ ดูเรียบง่ายดีรถก็จอดใกล้ๆสบายฮะขนของง่ายเลย เมื่อกี้อุ่นอาหารเสร็จไปอย่างหนึ่งแล้วนะครับเป็นข้าวผัด
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนะ ลองชิมและอร่อยอยู่ อันนี้เป็น ข้าวลาบหมูนะ ใช้วิธีอุ่นเอา อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ก็มีลมมาบ้างประปรายบางครั้ง ตอนแรกไม่ได้เปิดพัดลมนะแต่ว่าตอนนี้เปิดพัดลมเพราะว่า แมงวันมันมีพอสมควรนิดนึงมีทั้งแมงวันทั้งผึ้ง ใช้ซอฟเฟลฉีดก็ช่วยได้นะครับ เสียงเหมือนเผ็ดอะ
เผ็ด
เผ็ดเหรอ
เผ็ดอันโน้น
เนี่ย อ่ะได้เวลาอาหารเย็นแล้ว
เชิญค่ะ
ห้าโมงแล้วกินอาหารกันดีกว่า
ที่นี่เงียบดีจุง
อะไรนะ
เงียบดีจุง
อืม พอยัง
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
กูไม่นิ่มอ่ะ
ตอนนี้หกโมงแล้วนะครับกินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณแม่บ้านไปล้างจานเรียบร้อยแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วนะตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะตอนหกโมงเย็น โอ้ได้อยู่นะครับแล้วก็ confirm นะ เราเหมาลานแน่นอนแล้ว หกโมงไม่มีใครมาแล้วล่ะครับ ไม่แน่ใจว่า คนมาน้อยเพราะว่าเมื่อวานมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือเปล่าด้วยนะ ก็เลยอาจจะมาแล้วก็ต้องยกเลิกนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าที่ช่องเย็นก็จองมาเต็มนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันเต็มหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปเดินเล่นด้านบนกันนิดนึงนะฮะ ดูจากข้างบนแล้วก็ มองลงมาที่ว่าวิวมันจะเป็นยังไง ตอนนี้คุณแม่บ้าน ไปอาบน้ำนะครับ นะวันนี้อาบเร็วหน่อย เพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็กลัวหนาวด้วย ลมมันก็ไม่ค่อยได้พัดมานะครับ แต่ว่า อากาศมันก็เย็นสบายดีอยู่ มันมีความชื้นมีความเย็นออกมาให้รู้สึกได้ เปิดพัดลมนี่ สบายๆเลย อ่ะเดี๋ยวขึ้นทางนี้ดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นทางที่เราขับรถลงมานะครับ ตอนที่มาถึง จากป้ายนี้ขึ้นไปหกสิบเมตรนะเป็นศาลาชมวิว แต่ดูทางแล้วก็ ยังไม่ค่อยน่าเดินขึ้นเท่าไหร่ตอนนี้เย็นแล้ว ส่วนไปทางนู้นก็ไปทางออกแล้วก็จุดชมวิวขุนน้ำเย็นนะฮะอ่าที่นี่มี ถังให้ทิ้งขยะได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวตอนก่อนกลับเราค่อยเอาขยะมาทิ้งตรงนี้แล้วกัน จากที่เรามานะครับเรามาจากทางนู้นขับมาแล้วก็เข้ามาในบริเวณนี้ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถ ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่ อาคารขวาสุดนู้นนะ เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เขา น่าจะพักอยู่ตรงบริเวณนั้น เพราะว่าเขาจะมีคนเฝ้าเฝ้ายามอยู่ทั้งคืนนะครับพี่เขาก็อยู่ที่จุดนั้นส่วนสองอาคารนี้ก็เป็น ศาลาอเนกประสงค์นะนั่งเล่นได้ มองจากตรงนี้ก็อ่าทั้งลานมีเต็นท์เราอยู่เต็นท์เดียวเลย สุดยอด เหมาลานกลางเต็นท์นะวันนี้ ถามว่าแพงไหมหกสิบบาทเท่านั้นครับ <laughs> ไปเดินลงกันเลย จากตรงนี้มองไปไกลๆตรงยอดเขานะ มัวมากเลย ตอนนี้มีปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ทั่วไปเลยนะฮะทั่วประเทศเลย ตรงนี้ก็ดูไม่เคลียร์เลยนะฮะ แต่ก็น่าจะดีกว่าในกรุงเทพนะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างตรงนู้นกันต่อดีกว่า แล้วเดี๋ยวมองขึ้นมาดูข้างบนเนาะ ว่าวิว มุมมองมันจะเป็นยังไง ลองสังเกตที่ลานกลางเต็นท์นะ มันจะมีเหมือนมีก๊อกน้ำในแต่ละชั้นนะ แล้วก็ตรงชั้นที่เรากางเต็นท์เนี่ย ก็มีก๊อกน้ำตรงนี้ด้วย ผมว่าตรงนี้จริงๆก็ ฉุกเฉินนี่ก็น่าจะล้างจานได้นะ ข้างล่างก็มี ยาวไปถึงตรงนู้นก็มี เนี่ยน่าจะล้างจานได้ ถ้าสมมุติว่าคนมาเยอะๆแล้วต้องเดินไกล เดี๋ยวลองเปิดน้ำดู นะ ตรงนี้ก็ล้างจานได้เหมือนกัน นะมุมฟากนี้ของ ลานนะ ก็มี ทางลง แต่ก็ต้องระวังหน่อย เดี๋ยวหัวทิ่ม จริงๆสองลานนี้เหมาะเลยนะฮะสำหรับคนที่อยากกางเต็นท์ใกล้ๆรถนะ ขับรถลงมาแล้วก็จอดซ้ายขวาตรงนี้ได้เลย จะเลือกเอาว่าจะกางบนหรือกางล่าง แจ๋วเลย บริเวณมุมด้านล่างสุดของลานกางเต็นท์ก็มีก๊อกน้ำเหมือนกัน แล้วก็นี่มีเสาไฟโซลาร์เซลล์ด้วย สำหรับให้แสงสว่าง อ่า มองขึ้นไปด้านบนก็โอ้กว้างอยู่ ไฟโซลาร์เซลล์มีทุกมุมเลยนะครับ มุมนู้นก็มี แล้วก็ตามระหว่างทางขึ้นไปถึงด้านบนก็มีอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับ ใครที่เคยมาที่อุทยานแห่งชาติแม่วงนะ ไม่ว่าจะเป็นลานกางเต็นท์ช่องเย็นหรือว่าลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็ต้องทราบดีอยู่แล้วนะฮะที่นี่ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ทุกค่ายไม่มีเลยนะฮะที่นี่ แต่มาแล้วก็แลกกับความสงบนะ ไม่มีคนมานั่ง ดูคลิปดูอะไร จะได้สนใจแต่กับเพื่อนร่วมทริปสนทนากันอย่าง เต็มที่นะ บริเวณนี้นะด้านข้างเขาก็ทำเป็นลานจอดรถนะฮะ นะมีช่องจอดรถจอดได้ด้วย จะได้สามารถเดินลงบันไดตรงนี้ แล้วก็มากางเต็นท์ตรงจุด ล่างสุดของลานกางเต็นท์ได้ด้วยตรงนี้ แต่ตรงนี้ผมว่ามัน มันจะแบบ มีต้นไม้บังนะ ลมน่าจะไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่ เป็นไปได้ก็กางสูงหน่อยดีกว่า เวลาลมพัดมาก็จะได้ ได้ลมหน่อยนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าตำแหน่งที่เรากางตรงนั้นก็น่าจะเหมาะสมดีอยู่แล้ว คุณแม่บ้านเลือกสุดยอดเลย ก็ประมาณนี้นะ รอบๆลานกางเต็นท์ขุนน้ำเย็นนะฮะ อยู่ก่อนถึงช่องเย็นด้านบนนะฮะ ใครที่ไม่เคยมากางก็ลองมากางดูได้ โล่งโปร่งนะฮะ ไม่ค่อยแออัดกันเหมือนที่ช่องเย็น แต่ว่าก็แลกมาที่ช่องเย็นวิวมันจะสวยกว่านะ ตรงนี้ก็อีกวิวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดอยากได้ความสงบ อยากได้ความเป็นส่วนตัว ต้องมาที่นี่เลยฮะ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะ ตอนแรกว่าจะไปอาบน้ำสักทุ่ม แต่ว่าพอดีคุณแม่บ้านอาบน้ำเสร็จนะ ก็เลยไปอาบต่อเลย น้ำเย็นนะครับ เย็นสมชื่อขุนน้ำเย็นเลย แต่ก็อาบตอนนี้ไม่ถึงกับหนาวนะ แต่ถ้าเกิดไปอาบสักทุ่มสองทุ่มนี่ มีโอกาส มีโอกาสหนาวตัวสั่น ตอนนี้คุณแม่บ้าน ปูที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้คุณแม่บ้านนี่ ใส่ นุ่งผ้าห่มยังกับสโนไวท์เลยนะ
กันคุณ
คุณแม่บ้านโดนคุ้นกัดตามขาเต็มไปหมดเลย แขนโดนด้วยไหม
แปลกแขนไม่โดน
อ๋อแขนไม่โดน โดนตามขา ด้านหลังขา คือคุณแม่บ้านเขาใส่กางเกงขาสั้นมา มาท้าทายคุณก็อย่างนี้แหละ โดนคุณ จัดการแบบไม่รู้ตัว
ใครท้าทาย
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้หกโมงครึ่งนี่ ถือว่าเย็นเร็วกว่าที่ที่พุเตยเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด องศานะ อ๋อ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาตอนหกโมงครึ่ง คืนนี้เรามีถุงนอนมาสามถุงนะฮะ จริงๆมีสองถุง แล้วก็มีผ้าห่มผืนนี้อีกหนึ่งผืน เอาอยู่แน่นอนคืนนี้ ถ้าไม่อยู่ก็เดี๋ยวแย่งคุณแม่บ้านมาห่ม
กลางผืนเดียว
ฮะ
กลางผืนเดียว
อะไร เสียงเปลี่ยนเลยเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แต่นั่งเล่นกันดีกว่า เพราะว่าอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณแม่บ้านก็ล้างจงล้างจานอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนั่งเล่นสัก ทุ่มสองทุ่มก็เดี๋ยวเข้าเต็นท์แล้วล่ะครับ นะครับแล้วประทับใจ โอ้ ตอนนี้อุณหภูมิยี่สิบนิดๆแล้วนะ ก่อนนอนเดี๋ยวกินโอวัลตินสักแก้วหนึ่งก่อนดีกว่า เพิ่มน้ำตาลจะได้อ้วนๆ นี่ก็อ้วนอยู่แล้ว <laughs> อากาศบรรยากาศมันได้ กินอะไรร้อนๆ ก่อนแปรงฟัน
ปั๊มโกด้วยไหม
<laughs> มีปะ
ไม่มี
ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวเข้าเต็นท์แล้วล่ะครับ ข้างนอกก็เย็นฮะ มีลมพัดมาเอื่อย อุณหภูมิตอนนี้ สิบเก้าจุดเก้า องศานะ ตอนทุ่มครึ่ง อ่า เย็นเลย เย็นเลยที่นี่ เอ๊ะ คืนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้านะ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งแล้ว ตื่นเรียบร้อย เมื่อคืนนอนสบายๆนะ ไม่ถึงกับหนาว แล้วก็ช่วงเช้ามืดนี่มีลมพัดมาเรื่อยๆเลย ไม่ร้อนด้วย ตอนนี้เริ่มเคลียร์ของในเต็นท์แล้วนะ เอาที่นอนไปเก็บแล้ว ตอนนี้คุณแม่บ้านก็ ช่วยเคลียร์เรื่องฝุ่นในเต็นท์ก่อนที่จะพับเก็บนะฮะ ที่เมื่อคืนนี้ตอนเช้ามืดนี่มี ลมพัดมานะ ตอนนี้ก็เลยไม่มีน้ำค้างเลยนะครับ บนเต็นท์ของเรา เดี๋ยวสะบัดสะบัดเก็บได้เลย เย่ วันนี้น่าจะได้ออกเช้านะครับ ไม่มีอะไรละ ไม่ต้องรอแห้งไม่ต้องรออะไร ยังไม่แปดโมงเลยแดดมาแล้วฮะตอนนี้ คิดเอาไว้ว่าสักแปดโมงแปดโมงครึ่ง พระอาทิตย์จะพ้นทิวเขาตรงนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ อุ้ยแปดโมงนี่ดวงอาทิตย์ขึ้นมาพ้นประมาณหนึ่งเลย แปดโมงยี่สิบแล้วนะครับ ตอนนี้เก็บของบริเวณที่เรากางเต็นท์ขึ้นรถหมดเรียบร้อยแล้ว เราสองคนก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้ด่วนจีไปรษณีย์จ๋ารีบมาก เพราะว่า อากาศมันได้ครับ มันแห้งหมดเลย แล้วก็ตอนนี้แดดเริ่มมานะ เออแล้วก็สัตว์ต่างๆเริ่มมาแล้ว คุ้นแมลงวันผึ้ง โอเค คลิปนี้มากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ ลานกางเต็นท์ขุนน้ำเย็นนะฮะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ